สวัสดีครับพอๆกันกับตลาดนัดโคกระบือชมพู่บุตรคลิปสองพี่น้องคลิปสอง ตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ดอ่ะติดตามไปชมกันไปคลิปสองพี่น้องคลิปสอง ถึงไม่ต้องเข้า สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บรรยากาศซื้อขายงัว คลิปสอง
น้อง นี่สองตัวน่ะ ซื้อของยุไปซะ
งัวมีแต่หลากหลายพี่น้องหลากหลาย งัวก็มาหลายอยู่พี่น้อง บรรยากาศซื้อขายงัว สวัสดีครับพ่อตันมานไปมั้ยนี่
บ่ครับ
จักบาทได้แม่นี่
ตัวนี้เจ็ดสิบเก้าร้อย
เจ็ดพัน
แปดเจ็ดพันเก้า
เจ็ดพันเก่าแม่สาวบ่
งานสาวหน่อย
เออแม่สาว
จ้อยไปใส่บุญ
เจ็ดพันเก่า
นั่นนั่นนั่นจ้อยอ่ะ
อืม ได้มาอีกตัวมั้ยนี่
แต่มา ที่หาตัว
เดี๋ยวอีกตัว
เหลือสาม
เดี๋ยวสามให้ตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งลงรถไปเลย
ตัวนี้แค่บาทเนี่ยตัวผู้ตัวผู้ตัวนี้
ตัวเราหาพันหา
หมื่นห้าพัน
หมื่นหาพันหา
หมื่นห้าพันห้านี่ตัวขาวขาวกับแดงนี่เนาะ ตัวนี้ตัวใดตัวนี้เจ็ดพันห้าแม่
เจ็ดสิบเก้าร้อย
บัดแม่สาวมันถือกว่า นี่เจ็ดสิบห้า เอาเบอร์โทรพอตันมานี่เจ็ดพันห้า
ศูนย์แปด
ศูนย์แปด
สามสามสาม
สามสามสาม
เจ็ดห้าสี่ศูนย์สาม
เจ็ดห้าสี่ศูนย์สามของพ่อไอ้ตันบันดูนะ ไอ้ตันบันดูเมืองสวงพี่น้องนี่ แม่สาว
วันมันสนเข้าไป
บ่ สนเข้าไม่เป็นตัวดีตัวไปเอาไปว่าได้สนยาก ลามโหลด ตัวจริงตัวสามพอตันกันไป เอาบรรยากาศซื้อขายงัวก็
ที่นี่เหรอ
อืมยัง
เขาทาย
มานไปเมื่อนี่
บ่ทันหมานเลยหัวหน้าแต่ขายเก้าตัว
มาซื้อมาซื้อมาขาย
มาขาย
ให้งัว
นี่แหละครับนี่คนถ่ายไปแล้วเมื่อกี้นี่
เฮ้ย เฮ้ยเจ้าเยาบาท
เออหัวหน้าเขาถ่ายไปแล้วตัวหาพันหานี่
เออ เนี่ย
เออสองตัวแดงๆนี่สามตัวนี่นี่นี่
สองตัวแดงหาพันหา
นี่ตัวนี้
ให้ตัวหนึ่ง
ตัวละหาพันหา
หาพันหาเอาตัวตัวผูมาขายไปเลยนี่
ครับเอาตัวตัวต้นมูลนี่ขายแล้วครับผมมือแม่
ตัวนี้เรียบร้อยแล้วโอ้ยเอามาหลายแต่นี่
มาเข้าโต้
ปืดเก่าตัวพะนะ
มือนี้ยังบ่นี่
นี่ยังแม่นี่เจ้าบาทนี่แม่นี่
ของเพิ่นตัวครับผมโมโห
โอ้ขายในน้ำเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่นี่แม่ลูกวะนี่
แม่ลูกเขาขายแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
ครับ
เอาเบอร์โทรมานี่นี่ นี่ ตัวเราบ่จักกี่บาทอ่ะ
ผมขายตัวละเจ็ดพันห้า
เออเจ็ดพันห้าเอาเบอร์โทรมา
ตัวละห้า
เออห้าห้าตัวผู้เนาะ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดแปดห้า
แปดแปดห้า
เจ็ดสี่หนึ่งแปด
แปดสี่เจ็ดสี่หนึ่งแปดเอาคันสุรินทร์เนาะคันอยากได้ตัวเมียก็โทรบอกโทรว่ากันไปเนาะแต่ว่าตอนนี้เป็นตัวผู้ตัวเมียก็มีอยู่แต่ว่ามันเบิดแล้วเนาะ
ผมก็ได้อยู่มันอยู่
เออเออเออเอาให้เราหาให้ก็บอกกันไปพี่น้องบอกเงี้ยวๆกันไป งวดหลายนะ คนก็มาแต่สุรินทร์เนี่ยพี่น้องมาแต่สุรินทร์อ้ามึงพอให้เต็งขายงัวพี่น้องพอให้เต็งขายงัว ไปหาพอให้เต็ง สวัสดีครับพอเต็ง จักบาทพอเต็งนี่ จักบาท เรียบร้อยแล้วได้มากตัวมันนี่ เบิดแล้ว เฮ้ยหมันตัวนี่ บ่ปานใดแต่บ่ก็ดีกว่าบ่ได้เนาะ อืมอ่านี่พอเต็งเรียบร้อยแล้วโอ้ยโอ้ย <laughs> จังไดโอ้งัวสนเข้าไม้มันก็จังซี่ดอกพี่น้องงัวสนเข้าไม้ <laughs> อ่ะบรรยากาศซื้อขายงัวส้นข้างหลังก็ตามนี้แหละพี่น้องส้นข้างหลัง งัวก็มาหลาย โอ้ ห่วย เงี้ยหยังด้วยคือจังยังสี่พ่อไผบุญ
โอ้ยมาหาเล่นเบิ่งสนามไป
จักบาทแล้วนี่
บ่ฮู้เด้ผู้ใดเอามาผูกไว้นี่สิง่ายมอง
เด้ เอ้ยกูน่ะว่าอยากพ่อไผบุญได้มากตัวมันนี่
ได้หลายตัวอยู่
นี่แม่น้องพ่อไผบุญวะ ตัวละจักบาทอ่ะ ขาวจักบาท
สองห้าขาวกับสอง สามสองสี่
สามสองสี่นี่ ตัวใหญ่เนี่ยพี่น้องของพ่อหอยไผบุญ
ผมลงเพชรลงไล่เจ้าขาย
จักบาทเนี่ย
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อย แม่นเบิดนี่มันบ่ มีเบอร์โทรบ่ เอาเบอร์โทรแน่นี่
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
แปดหกศูนย์ห้า
แปดเจ็ดศูนย์ห้าสามสามศูนย์ตัวคิดว่าเป็นได้พอไผบุญได้มากโตนี่นี่ตามนั่นวะ
ตามนี่ล่ะ
คือยังบ่ค่อยเห็นมาคือจังได
ไปอยู่นี่ล่ะ
เด้
เดี๋ยวนี้
เด้ออกคือเก่า
ออกคือเก่าอยู่
อืมมองบ้านนั่นเด้สลายบ้านจันเตยไปปะ
ไปว่านั่นก็หันไปอยู่
คนหลายปะ
ไปเรื่อยอยู่หลายอยู่เลยล่ะ
เอาไปนัดตลาดนัดบ้านจันเตยก็มีเด้อตลาดงัว อืมเป็นเทศบาลเขาจัดเนาะว่าไปบุญเนาะ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิไปไทยให้เพิ่นอยู่พี่น้องบ่ทันได้ไปจักเที่ย
แต่นายกแล้วมันไปดีพุ่นแล้ว
อ๋อทวันไอ้ยังไง อัน อาจารย์มวลชนน่ะนะ โอ้ย
ขายคน
บรรยากาศซื้อขายงัวโอ้งัวก็หลายเลยพี่น้อง แง่แง่กันอยู่พี่น้องแง่กันอยู่มองแง่หรือว่ามองบ่แง่ก็มีอยู่ มองบางมองบ่บางก็มีอยู่ มองหลายก็หลาย
เมียนั่นเลยเอาคือว่าตัวนึง
ของมันต้องมันลงไปใส่ของคนอย่างนี้โลก
งัวใส่นี่งัวตัวผู้พี่น้องแม่ตัวผู้แม่ลูกเพิ่นก็สิขายอยู่ นี่แม่ลูก จักบาทบ่ ตลาดงัวชมพูบุตรก็ตามนี้แหละพี่น้อง จักบาทเนาะแม่ห้อยสวัสดีครับ จักบาทพะนะ เพิ่นต่ออยู่ สิได้ยืนบ่จักบาทละแม่นี่ ฮะ กำลังสิขายกันอยู่พี่น้อง กำลังสิขายกันอยู่พี่น้อง <coughs> สิขายกันอยู่ เอาให้เพิ่นขายกันก่อนพี่น้องเพิ่นขายกัน นานไปปะ
เฮ้ยบ่
มาซื้อมาขาย
ทั้งซื้อทั้งขาย
ซื้อมาขายไปเนาะ มื้อนี้ได้ว่างตัวมื้อนี้
หลายตัวอยู่
เบิดไป
ไปตัดเชือกไปคล้องนะบอก
เอ๊ะ
เห็นไหม เราคนต้องขายน่ะมันจับไป
อืม ยังสิซื้อเพิ่นวะ เฮ้ยตัวใด
เห็นบ่ตัว
โอ้ตัวนี้งามดีนั่นนี่ นี่วะตัวนี้วะ อ๋อ
ทำนาลา
เอ๊ะ
เพราะแต่ค่าล่างรถเลย
เอ๊ะล้างรถพะนะ
ฮะ
กำลังใจกันอยู่
สองพันเจ็ดหนึ่งเออ
เอ๊ะ
ว่าแล้วสิไปเอารถเขามาบัด
เอามันก็บ่ซ้ำสามหรอกสองพันเจ็ดก็มีค่าเราค่ายาไปถามเนาะ
เรียบร้อยแล้วตัวนี้เป้ง ได้แล้วบ่เรียบร้อยปล่อยไปแล้วนี่
นั่นเขาว่าไง
เจ็ดพันกว่า
โอ้บ่ถึงหมื่น โอ้ยเจ็ดพันกว่าแม่พวกนี้เราได้ลูกจักตัวเลยเจ็ดพันกว่าเนี่ย
ลูกตัวเดียว
โอ้ลูกตัวเดียวอีกต่างหากว่าเจ็ดพันกว่าพะนะ
เออมันซีนพักบ่เราบ่ต้องไปนั่นยากเลย
อืมนี่เจ็ดพันกว่าพี่น้อง
เจ้าไปซื้อซีนสองพันตี
แต่ว่าเราขายไปแล้วนี่ อ่ะนี่แหละซ้ำนี่แหละสูงกับประมาณร้อย
มาแม่นบ่นี่ใส่ถุงยางอุ้มอยู่ก็ได้ ดูเลย
แปดร้อยสี่เป็นนี่พี่น้อง
เจ้านายเออ
ร้อยสี่ลงให้วางสิซะ นี่ลูกตัวเดียว นี่เป็นขายเจ็ดพันห้า
สิมันแล้ว
สิขายลูกมันไปป่ะเนี่ย
เอาขันแล้วเหรอ
สิขายลูกมันไปป่ะเนี่ย
สิขายลูกมันนั่นล่ะเพิ่นบ่ทันให้อยู่น่ะ
เพิ่นให้หลายป่ะเนี่ย
ใช่ไหมมัน
แม่มันนั่นเด้อีตู้เด้
แม่นี่ดิ
อืม
ขาวๆนี่ดิ
ไม่ได้ครับคุณนี่
เออชุดชุดแม่ลูกจักบาทเพิ่นถามหาพันหา
แม่ลูกห้าพันห้า เออ
แต่ว่าลูกก็จะขายตั้งหาก จักบาทอะลูกลูกเสียวจักบาทละลูก
มักลูกขายลูก ลูกเดียวน้ำเพิ่นสองพันเจ็ดนึง
อ๋อสองพันเจ็ด นี่ ลูกก็งามดีพี่น้องหาพันหาเนาะ หาพันหา อืม เอามีบ่โทรบ่ได้หาพันหาเนี่ย
บ่บ่มีเบอร์โทรหรอกผู้ใดอยากซื้อมาซื้อรถเออ
บ่มีวะ บ่ซื้อรถอยู่สนามรถเนาะ
แม่น
มาสนามรถพี่น้องนี่
อันโทรมาแล้วหาเที่ยวมันว่าตัวน้อยมันสิบ่ซื้อ
เออเออเออ
เห็นมาเบิ่งเอารถ
เออมาเมืองเอารถมันยังถึกใจเนาะ นี่พี่น้องมึงเอามึงเอาพี่น้อง
ที่เสาขายขายแล้ว
เป็นไงพอ <laughs> สนใจวะฮะ เออเอาเอาเอามึงกันไปมึงยาวๆกันไป
แต่ไปจะซื้อตัวเออ
แล้วบาทอะไรเนี่ยแม่ลูกแม่นี่คือเลิศเนี่ยแม่
ตัวละหมื่นสองครับ
เนี่ยตัวละหมื่นสองหนึ่งเบ้ยแม่แยกลูกวะ แม่สาวเบิดทั้งสอง
ไปหนึ่งแม่แยกลูกไปหนึ่ง
เออตัวนี้แยกลูกเนาะ มีเบอร์โทรไว้ อ๋อไม่ได้ถือเนาะโทรศัพท์ไม่ได้ถือมาพี่น้อง อืมเอาไม่ได้ขายเขาเมื่อบานเลยพนะเราว่าเราไม่ได้ซีเรียสอีหยังหลาย สวัสดีครับพอไหนเรียบร้อยแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วบ่
เดี๋ยวมาส่งเพิ่นครับ
เรียบร้อยแล้ว
ครับครับ
ได้จักบาทวะล่ะได้จักบาทแล้วนี่
ตัวนี้หกพัน
เนี่ย หกพันพะนะ
ครับมันนั่นสิถอดเราก็มาเจ็ดตัว
โอ้หกพัน สินถอด <laughs> หกพันเอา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  นี่พี่น้องงัวกับราคาตามนี้แหละ ที่ว่างัวราคาแพงก็โอ้ยมันก็จะว่าจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ราคาตามน้ำตามเนื้อเพิ่นไป ผู้ซื้อก็อยากซื้อถือผู้ขายก็อยากขายแพงมันก็ลงโตจนได้อยู่หรอกพี่น้องกันผู้อยากได้ของกันนี่ดีก็ได้ นี่เวียดมันก็มาซื้อเอาซื้อเอาไปละงัวก็ออกซุมือเด้พี่น้องแต่ว่ามันหังบ่เบิดจักเที่ย งัวภาคอีสานมันหลาย เป็นว่าจั่งใดล่ะ เป็นเว้าอิหยัง <laughs> อืม อืม อืมอืมคันขายบ่ได้ก็บ่ต้องขายแม่นวะ จักบาทละแม่นี่ของเจ้านี่
สามหมื่น
ฮะ สามหมื่น สามหมื่นเวียดให้ได้ไปเลยล่ะ เอาไปนะ อ่ะเวียดมันก็สิซื้อกันอยู่พี่น้อง โอ้นี่คนมาซื้องัวหลายอยู่พี่น้องส่วนนี้ก็ได้ อ๋อตัวนี้จักบาทดิพอสายหูนี่ หูน้อยๆนี่เห็นปะ ฮะ
เศร้ายังไง
เศร้าหลายปานใด
เศร้าสองครับ
สองหมื่นสอง โอ้นี่สายหูพี่น้องนี่สูงร้อยหกได้เนาะ ร้อยหกได้ หนาโหนกหนานุ่นอยู่พี่น้อง นี่ เราได้ลูกจักตัวเลยนี่
สองสามตัว
สองสามตัวเนาะนี่สายหูผู้ใดสนใจสายหูก็โทรหาเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ สองสามตัวเอามีเบอร์โทรไว้
ไว้เอามาส่งไทยครับเอาไปใส่วางใส่
เดี๋ยว พี่ตัวสูง อ๋อจับไปเพิ่นเนาะนี่สายหูพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่มีเบอร์โทร อ่ะผู้ใดสนใจกันมาเมืองเอาพี่น้องมาเมืองเอา อ่ะตลาดงัว บรรยากาศ ของตลาดงัวชมพู่บุตรละเอียดก่อนหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้เด้อ สวัสดีครับ